เดี๋ยวแล้วพี่
On the horizon.
นี่ใกล้เราตอน
ข้างบนเหรออ๋อ
หน้าผม
พี่อยู่ข้างล่าง
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
เร็วจริง
เพื่อนมันตายเพื่อนมันตายเพื่อนมันตายไหม
แม่งไอ้เหี้ยนี่มาขวางอยู่
ตาย ตาย
ตายแล้ว
ตายหมด ตายไป
ดาบใหญ่ม่วง มาแล้วน้องเอ้ย ตัวเดิม
ตอนนี้ก็เดิม
Not a bad turn. Aim for the queen. Better not miss.
ตายแล้วมึงปิวอุ้ยเหี้ยปิวไปนู้นเลย
เหี้ยมันแค้นแค้น
เกณฑ์มันบอกว่าตายตายได้ไปเริ่มใหม่แล้วเกมใหม่
เออ
เล่นไม่รุ่งแล้วตานี้ เหี้ยมีอันนี้ให้เคาะละกัน
ด้านล่างมีคนด้านล่างมีคนที่
ไหนวะ
ใต้ตีนผมใต้ตีนผม
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวเมื่อกี้
เออแล้วใช่ สองตัวเลยสองตัวเลย
ตัวเดิมตัวเดิม
พี่กันเลยสองตัวเลย
Right through the tower. Ambush! Take the second
ตายแล้วหนึ่ง
ผมพี่เข้ามาได้หมด
ไหนไหนไหนแม่งไม่เจอ เอา
เออ
I've cut off your way out.
ตีเรา
แม่ง มันใช้อันตีน้องแอบ
เออ
ไอ้สัตว์แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อันตีมึงหมดไปไหน
แล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออ
Anchor the way.
เอ้าเหี้ยมันจับได้อีก ตาย
มัน skill โหดใช่ไหม skill ทองไหม
มันมีของทองน้องเก็บเลยมีอะไร
เออระดับ
ดาบคู่
ดาบคู่
เงาคู่ น้องมีเงาไหมไม่มีแล้ว
เฮ้ยผมลองเล่นดาบคู่เลยผมลองเล่นดาบคู่
เฮ้ยมาแล้วน้อง
เฮ้ยมา
ทีมใหม่เหี้ย โดนใบเหรอวะอ๋อในหมอกนี้มันใช้อันติไม่ได้ไหมอะ
เนี่ย
แม่งจะตายแล้วพี่ ตายหนึ่ง
พี่หลบมาแล้ว
เออมันไล่พี่อยู่
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ฮิวก่อนนะ ไอ้น้องมันใช้อันติเสือ
ผมหลบแล้วผมหลบแล้ว
เดี๋ยวพี่ขึ้นเสาก่อน ไอ้เหี้ยนี้คือต้องขึ้นที่สูงอ่ะมันจะตกไม่ได้เว้ย
ฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ เอาชุบได้ไหม
มาชุบเพื่อนชุบเพื่อนมีอาวุธยิงไกลไหม
เนี่ยผมมาขัดแล้วผมขัดแล้ว
แม่ง นี่นี่
ตายตายตาย
นี่ตายเฮ้ยมึงมันระเบิดนะเว้ย
ใช่เหรอเออนั่นนะ ขับไปมีด
ได้ไงวะ
ไปขึ้นป้อมธนูอ่ะพี่
ไป ไอ้เหี้ยนั้นก็จะเกิดเรา
That Mora's blessing has something I need.
ขึ้นป้อมมันก่อนก็ได้ หรอวะ น่าจะปลอดภัย
โอ้เหลือหนึ่งนัดนี่หว่า
It gleams again like
ป้อมก่อน
มันลอยคนใช้ไปแล้วอะไรเนี่ย
she at noon.
เออป้อมก่อนป้อมก่อน
เก็บของแป๊บ
เฮ้ยพี่ด้านล่าง
ไหนวะอ๋อข้างล่างนี้มันเห็นเรายังวะ
ผมยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เห็นแล้ว เนี่ย
ไม่รู้ดิ
Enemies on the horizon.
ผมก็บังตัวนึง
That Mora's blessing has something I need.
แม่ง
โหมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
เร็วเว้ย เอาสักตัวก่อน
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
นี่
แบบมันไม่โหลดอ่ะ โหลดลงไม่ช่วยแล้ว
เยี่ยมมันมาลุม
พี่มันเป็นอยู่ไกลว่ะ
เยี่ย
I have let loose the sea dogs of war.
อ๋อ นี่พี่ใช่ป่ะ
มันใช้อันติด้วยน้องไอ้ท่านั้นที่ทะลุอ่ะ
เออ
อันตราย อยู่แป๊บอยู่แป๊บ
จะตายคนหนึ่งพี่
แม่ง
Colors. Let them no fear.
ตายแล้วเนาะตอนนี้
Benevolent healer embraces all.
ไอ้เหี้ยนู้นแม่งเร็วไอ้เหี้ยแมลงสาบตัวนั้น ไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน ไอ้เหี้ยฮิวอีก นี่ตาย
I know the will of
Armor restored. Set sail.
มันมี skill น้ำคู่อ่ะ เออกากนะ
น้ำกูละ ไม่มีของอ่ะ
ไม่น่าเหมือนนี่น่าเหมือนนี่
เห็นแล้ว เนี่ย นี่ไม่ แม่งเร็ว น้องติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เออมีแล้ว
แม่งมีอีกตัวหนึ่งมา ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
The will of
ตาย
ตายตายตาย
โอ้
ไม่พี่ไปหน้าผม
น่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่ติดแล้วน้องติดแล้วติดแล้ว ติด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 
ตายตาย
Everything.
ผมมีแล้วพี่
แป๊บ ได้ได้ได้
I've cut off the way out.
เร็วนักไอ้เหี้ยเร็ว
Build power.
ติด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  ไอ้เหี้ย
ตาย
เหี้ยน้องฮิวเลยจะจบแล้วเก็บ
Repair.
ลองพี่ลอง
กอดทอง
นี่เก็บไปนี่ศพนี้มีเก็บแล้วก่อนทองศพนั้นสเตย์สเตย์สเตย์
เอาศพไหนวะอ๋อ
มันมีสองตัวเลยมันมีสองตัวเลย
ฮิวก่อนนะ
Holes repaired,
กูไม่รู้อะไรแล้วกูฮิวก่อน ทอง
dents pounded out.
2-1 พี่2-1 2-1ไม่เป็นไรเรา
เออ
เจ็บครับ
Back to getting even.
โหดาบแม่งถูกสัตว์
นี่ถ้าแพ้นี่ฮาเลยนี่
Repair,
เก็บยา
dents pounded out.
เอ้ยหน้าผมหน้าผม
ไหน
นี่
มาแล้วเห็นแล้ว
เออ เขายิงเลยจับเกาะนี่ดี
นั่นมันขึ้นไปข้างบนแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึง
ไปไหนวะ
ไม่รู้เนี่ยนี่
ผมยิงเจาะเกาะ
Benevolent healer embraces all.
นี่
ยิงจะอัดหน้ายิงอัดหน้า ไม่ไหนวะมันเข้าวงทำเหี้ยอะไรวะเอ้า
น้อง วงแรง
เออ
แม่งไปไหนแล้ว
นี่ของผม
Who needs a Saba?
ไปไหนเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
นี่
ตาย
ตาย
That was
แบบพี่แม่งโคตรแรงเลยตัวเดียวที่ แรงที่เหี้ยเลยพี่
มัน
โอ้โหหมดสัตว์ มันจัดนะ
เออ ลุ่งตานี้ลุ่ง
เออ
ไม่เจอ
ได้ไหม
สักตาสุดท้าย
เออมาได้
เออ